สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับมาพบอัน ถนน มองสี่แยกอันหัวช้างนะครับผมนะ นี่ครับผม สี่แยกหัวช้างครับผมช่วงเทศกาลโอ้รถหลายครับพี่น้องครับผม เห็นไหมครับผมโอ้รถหลายแห้งครับ โอ้ยรถ ตั้งไฟ ครับพี่น้องครับผมเห็นไหมครับผม รถติดยาวเลยครับผม นี่ครับผมช่วงเทศกาล โอ้ ติดยาวเลยครับผมว่าเนี่ย ครับผม ตอนนี้ก็ตั้งระบบไฟใหม่นะครับผมเพื่อ รถก็ กำลังเดินทางขึ้นกรุงเทพหลายอยู่ครับผม เป็นกรมทางหลวงครับผมมาตั้ง ระบบใหม่นะครับผมนะ ช่วงเทศกาลรถก็ขึ้นหลายขนาดครับผม ก็เลยต้องให้ตำรวจมาโบกซอยอีกทีนึงนะครับผม เนื่องจาก จราจร รถติดหลายแห่งครับผม อ๋อครับพี่น้องครับผมบึงครับผม หลายแห่งครับผม มาครับผม นี่เป็นสี่แยกหัวช้างนะครับผม ผมตอนนี้ผมเดินทาง มาจากขุนหาญนะครับผมเสร็จ ขุนหาญเริ่มมอยออกมาแล้วครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ ตอนนี้จะให้ตำรวจมาโบกให้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งครับพี่น้องรถติดหลายแห่งเนี่ยครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ ติดยาวครับประมาณกิโลนึงครับผม ได้แหละประมาณเกือบกิโลนึงแหละ นี่ครับผม ช่วงเทศกาลเนาะสี่ตามสี่แยกต่างๆ รถเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับผม โอ้โห ติดยาวขนาดครับผม นี่นะครับ โอ้เลยกิโลแล้วครับพี่น้องไม่แม่นกิโลเดียวดอก โอ้ โอ้ย ครับครับครับโอ้โหสุดยอดครับ อืม ครับพี่น้อง โอ้กิโลกว่าๆแล้วครับผมงานเนี่ย เห็นไหมครับผม เนี่ยสองขนาดสี่เลนนะครับผมเนี่ย
สวยเลย
ยังติดหลายกว่านี้ครับผม การนี่เป็นถนนสองสี่นะครับผม ช่วงขุนหาญไอช่วงสี่แยกหัวช้างกัน ไปบ้านกาบนะครับผม โอเคครับผม กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม